ครึ่งคันรถแล้วนะ คันที่สอง น้ำแข็งนะครับ
ถวายปั้นป๋ามึงก็ออกลูก ไอ้หมู ปลาในท้องกิ่วๆยังไม่ใช่ปลาหมันนะ มันไม่อูมมันไม่อ้วนมันไม่อูม เนี่ยดูที่มันกิ่วๆมันยังไม่ใช่ปลาหมันว่าท้องมันกิ่วๆเหมือนยังไม่ใช่ปลาหมัน
นะ <laughs> ครึ่งคันรถแล้วนะครับ <laughs> ไอ้พดดำ ที่ตัดมาใกล้จะหมดแล้วนะครับคันรถครึ่งนะครับที่ตัดมา
เว้ยจะหมดแล้ว
โอ้รถจะสีแรงกว่า
ใช่ถามว่า ฮะ
ไอ้ญาติดิ ญาติ
คนอะไรกันนะ ลีลา
เฮ้ย นี่แหละตรงนี้มีถุง เท้าหน้ารถ
ไฟฟ้าทำไมอ่ะ
มีเท้าหน้ารถนะ เท้าลูกยันมีหลายคู่ อายุได้
มันมีมันอยู่นู่น
เอาบ้างก็ได้หรือว่าอะไร
เหยียบไว้
จะไม่ได้แล้ว
ใกล้หมดแล้วนะน้อยแล้วนะครับ อีกสัก 4-5 สวิงนะครับ ตัดมาล็อกแรกนะ1คันรถครึ่ง
เหยียบค่อยๆ เอาไปเล่นเพื่อนเลย
แม่ไอ้พวก
เดี๋ยวกูลงเองอะ
แม่เราไปถึงเนี่ย โอ้ ลากมึงมาแล้ว ก็แม่เขานานที่หมายว่าจะมาเรียกงานแล้ว
ก็มึงไม่ลงลากกูจะมาทำไมอ่ะ มาถึงก็จิกได้เลยอ่ะ มึงไม่ลงลากสักทีมึงจะเรียกทำไมมันจะมาเหรอ
ออกอยู่นะครับ ติดเครื่องน้ำพุ่งใส่นี่คือออกอยู่ ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว FC เนาะ คันรถครึ่งตัดมาล็อกนี้ น้อยแล้วนะน้อยแล้วน้อยแล้วน้อยแล้วอ่ะหมดสวิงสุดท้าย คันรถครึ่ง FC เนาะ
น้อย
คนน้ำแข็ง หัวหน้างาน หัวหน้างาน
ยายเดินไปดับเครื่องเลยนะ เอาก็ไม่ต้องดับ เดี๋ยวลำบากให้ตาไปให้ตาเจ็บไปแล้ว
<laughs> นะคนงานก็จะไล่อวนมานะครับ